จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครบู๊ที่เป็นซีรีส์ของทางค่ายพอดีคำนะครับนั่นก็คือซีรีส์ภารกิจรักนั่นเองนะครับภารกิจรักเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนก็คงจะทราบดีนะว่าหลังจากจบในเวอร์ชั่นของภาคแรกไปแล้วนะครับและมีกระแสที่ค่อนข้างดีนะฮะก็มีข่าวออกมาว่าทางทีมงานของค่ายพอดีคำเนี่ยกำลังเตรียมภาคสองอยู่นะครับผมแล้วก็มีการถูกเขียนบทขึ้นมาแล้วนะครับคือหลายๆคนเนี่ยก็จะได้เห็นชื่อเรื่องกันไปนะครับว่ามีชื่อเรื่องอะไรบ้างแม้กระทั่งบางเรื่องเนี่ยยังมีให้อ่านในอินเทอร์เน็ตเลยในทางเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราก็เคยเห็นแล้วผมเนี่ยก็เคยเอามาอ่านให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันแล้วนะครับในบางเรื่องนะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกทำกันไปแล้วนะครับเพราะว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างเลยที่ภารกิจรักภาคสองเนี่ยจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าใครเคยอ่านนิยายในเว็บไซต์แล้วไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับผมนวนิยายเนี่ยไม่รู้ว่าใครเอาเวอร์ชันจริงมาลงไว้หรือเปล่านะครับผมเคยอ่านในเรื่องทหารอากาศเนี่ยตามละตามสุดฟ้าล่าสุดรักนะครับบทประพันธ์ของคุณทองหลางนะที่มาเป็นในเวอร์ชันของภาคสองจะมีเนื้อหาของพระนางชุดเก่าทั้งหมดเลยนะครับสี่คู่แปดคนนะครับแล้วก็เสริมทัพด้วยพระนางคู่ใหม่เข้ามานะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยติดตามจริงๆเนี่ยก็จะรู้ว่าพระนางบางคนนะครับนางเอกบางคนได้หมดสัญญาไปกับทางช่องเจ็ดสีไปแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่พระนางอะตัวของค่ายเองนะครับผมก็ไม่ได้อยู่กับทางช่องเจ็ดสีแล้วอ่ะวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องภารกิจรักกันสักหน่อยละกันนะครับภารกิจรักเนี่ยในเวอร์ชั่นภาคแรกนะครับผมมีสี่ตอนนะครับก็เป็นตอนของทหารบกนะครับผมตำรวจทหารเรือแล้วก็ทหารอากาศนะครับตอนทหารบกเนี่ยก็จะเป็นตอนของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับประกบคู่กับพีชภัสรชยานะครับในตอนเหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืนนะครับผมส่วนตอนของพอสรันคู่กับขวัญอุสามณีในตอนมือปราบเจ้าหัวใจนะครับผมและตอนที่สามนะครับผมเป็นตอนของพี่อ๋อมอรรคพันธ์นะครับประกบคู่กับแซมมี่คราเวลในตอนราชนาวีที่รักนะครับและตอนสุดท้ายนะครับผมในตอนของมิกทองระยากับเซฟานีอวนิกนะครับในตอนยึดฟ้าหาพิกัดรักนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าตัวของนางเอกนะครับผมของเหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืนเนี่ยพี่ภัสรชยานะครับหมดสัญญาไปแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนตอนของมือปราบเจ้าหัวใจเนี่ยนางเอกสาวขวัญอุสามณีก็ได้หมดสัญญาไปแล้วส่วนตัวของพอสรันเองนะครับผมปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าต่อสัญญาหรือเปล่าเลยนะครับส่วนอีกสองตอนสุดท้ายนะครับผมอ๋อมแซมมี่มิกแล้วก็เซฟานี่เนี่ยก็คงยังจะอยู่ช่องเจ็ดต่อไปนะครับส่วนเซฟานี่เนี่ยยังไม่เห็นโพลละครเลยแต่ว่ามีภาพยนตร์อยู่นะครับอ่ะโอเคส่วนนวนิยายเนี่ยที่คาดว่าจะเป็นภาคต่อและมีบทประพันธ์ออกมาให้เราเนี่ยได้เห็นชื่อเรื่องกันแล้วนะครับผมในภาคสองก็จะมียุทธภูมิหัวใจนะครับผมในตอนของทหารบกนามปากกาของอักษรานะครับในตอนของตำรวจนะครับผมชื่อตอนว่า สืบร้ายหมายรักนะครับบทนามปากกาของอัคคณีครับและในตอนของทหารเรือนะครับผมมีชื่อเรื่องว่าดวงใจนาวิกนะครับนามปากกาของเฟื่องนครและตอนสุดท้ายนะครับผมทหารอากาศตามสุดฟ้าล่าสุดรักนามปากกาของทองหลางนะครับตามสุดฟ้าล่าสุดรักเนี่ยผมเคยอ่านย่อๆนะครับผมจากทางเว็บเนี่ยที่ได้บอกกันนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากทางภาคแรกนี่แหละแต่จะเป็นภารกิจภารกิจใหม่นะครับผมโดยที่ตัวของมิกทองระยะกับเจฟฟานี่เนี่ยเขาก็จะมีบทบาทอยู่แต่จะเป็นการที่ส่งต่อให้กับลูกน้องของมิกทองระยะเนี่ยออกไปเป็นสายสืบนะครับผมแล้วก็ไปพบเจอกับเพื่อนสาวของเซฟานี่ที่เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันนะครับก็เลยเป็นเรื่องราวของพระนางคู่ใหม่แต่เสริมทัพด้วยพระนางชุดเดิมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับผมนอกเหนือจากที่ตัวนางเอกหลายๆคนหมดสัญญากันไปแล้วนะฮะก็ทางค่ายพอดีคำเนี่ยได้ย้ายออกจากทางช่องเจ็ดนะครับผมไปเซ็นสัญญาอยู่กับทางช่องวันซึ่งแน่นอนว่าภาคสองเนี่ยไม่เกิดขึ้นกับทางช่องวันหรอกนะครับถ้าถูกทำที่เป็นซีรีส์แบบนี้ขึ้นมาใหม่ก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่กันไปเลยนะฮะส่วนภาคสองที่มีบทประพันธ์ที่เราเคยได้ยินมาหรือเคยได้อ่านมานะครับอันนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะลอยแพยังไงเลยนะจะส่งต่อให้กับค่ายอื่นทำหรอแต่ผมคิดว่านะก็คงจะถูกยกเลิกกันไปเลยมากกว่านะครับด้วยความที่ตัวนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ทางค่ายเองก็ไม่ได้อยู่นะครับหรือไม่อาจจะมีอีกหนึ่งกรณีครับผมเขาเขียนบทประพันธ์ขึ้นมาแล้วอาจจะไม่ทิ้งขว้างก็ได้ปรับเปลี่ยนพล็อตใหม่นะครับผมให้เป็นพระนางชุดใหม่กันไปเลยโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาคแรกและเอาไปทำลงช่องวันอ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะถ้าเขาเนี่ยไม่อยากทิ้งบทประพันธ์ของตัวเองที่ถูกเขียนขึ้นมานะครับเพราะว่าบทประพันธ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ถูกเรียบเรียงกันขึ้นมาแล้วนะถ้าไม่อยากถ้าแบบว่าเขากลัวเสียของก็อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาทำอีกก็เป็นได้วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็คือเราเคยพูดกันในหลายๆคลิปผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับภารกิจรักเนี่ยถึงสองคลิปด้วยกันคลิปแรกเนี่ยพูดถึงโอกาสที่มันกำลังจะถูกสร้างนะครับผมก็คือหยิบยกชื่อเรื่องของแต่ละเรื่องเนี่ยขึ้นมาพูดมาคุยกันว่าอ่ะทางค่ายเนี่ยมีการปล่อยภาพหลุดออกมานะครับผมมีการปล่อยเรื่องย่อมีการปล่อยนวนิยายให้เราได้เห็นกันบ้างนะครับแล้วก็ในคลิปที่สองเนี่ยมาพูดถึงว่าจะยังถูกสร้างอยู่หรือเปล่าเพราะว่าตัวนางเอกเนี่ยไม่ได้อยู่กับทางช่องเจ็ดนะครับผมถึงสองคนด้วยกันนะครับและครั้งนี้เรามาพูดถึงว่ามันจะยังถูกสร้างอยู่ได้หรอในเมื่อค่ายที่ทำเนี่ยไม่ได้อยู่กับทางช่องเจ็ดสีแล้วนะครับอ่ะโอเคต้องบอกว่าเรื่องภารกิจรักเนี่ยตอนที่ผมชอบที่สุดนะครับผมก็จะเป็นตอนเหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืนแล้วก็มือปราบเจ้าหัวใจนะครับถ้าถามว่าอยากให้มีภาคต่อไหมก็คงอยากให้มีภาคต่อแหละแต่ว่าถ้าสร้างมาแล้วมันจะแตกต่างกับทางภาคแรกเกินไปไม่ว่าจะด้วยค่ายที่ไม่ใช่ค่ายเดิมมาทำนะครับหรือจะเอาไปถูกสร้างในช่องใหม่ที่เป็นพล็อตเรื่องใหม่เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะยังดีเท่ากับภาคแรกที่เราเคยดูกันหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เลยนะครับผมโอเควันนี้ไม่มีอะไรมากมายแล้วพวกคุณล่ะมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมเกี่ยวกับภารกิจรักในภาคแรกและถ้าภาคสองเนี่ยมันถูกสร้างในต่างช่องหรือมันถูกสร้างโดยค่ายอื่นที่ไม่ใช่พอดีคำเนี่ยควรเป็นค่ายไหน หรือไม่ควรสร้างเลยดีกว่า ลองลองคอมเมนต์กันดูนะครับ เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ